เราอย่าชะล่าใจ บางทีเราอย่าปล่อยให้มันเป็นมานาน บางทีเราอย่าปล่อยให้แบบ คือถ้าหมอ A บอกไม่ใช่ เราไปหาหมอ B หมอ B บอกไม่ใช่ หมอ C คุณอาจต้องไปหาต่อ ถ้าไม่ได้คำตอบ นึกภาพไหม อืม อ่ะฮะ
เดี๋ยวกำลังเช็ค
ได้ได้แล้วเหรออ่ะสรุป
ตัดเลย
<laughs> ฮัลโหล อ่ะต่อครับทุกคน มาฮะ เรามากันต่อครับทุกคน <laughs> นะ มากันต่อไหนขึ้นมายัง
ยอมครับ
หมอไม่ยอมฮะ ต้องให้จบฮะ มาฮะ อ้าวมาฮะ อ้าวขึ้นแล้วฮะทุกคนฮะ มา อ่ะขึ้นแล้วนะฮะทุกคนไปกันต่อฮะนะฮะอ่าระหว่างนี้ระหว่างรอนี้ผมจะตอบคำถามทางช่องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะส่วนตัวที่สี่สี่อาการ stroke ไปเอ็มไอคุณหมอแจ้งว่าเส้นเลือดสมองตีบนี่ไงเห็นไหมโอ้มาเลย <laughs> มาเลยโอเคอ่าดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณแนนนะฮะอ่ะมาฮะ ต่อจากเมื่อกี้ฮะอ่าไปเรียกเพื่อนมา <laughs> มันไม่ใช่กลุ่มด้วยนะมันเรียกเพื่อนได้ไงเนี่ยงง <laughs> ไปเรียกเพื่อนมาโอเค
เดี๋ยวจะทำ
นะนะ
เป็นกลุ่มเก็บหมอซันอีก
อ่าปวดเอวล้าวลงขาเข่าบวมต้องกินยาอะไรก็หมอ ปวดเอวลงขายาครบถูกถึงครับคุณธิดารัตน์ครับไปกินเลยครับพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ ไม่ใช่สเตียรอยด์ต้องเน้นนะบางคนบอกมันบางคนแคปไปไม่หมดนะไปเด็กว่าผมไม่เอาสเตียรอยด์ไม่เอาสเตียรอยด์ไปกินสเตียรอยด์อีกนะแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทครับอ่ามาสวัสดีคุณจะไปบอกสวัสดีครับคุณหมอสุดหล่ออันนี้ต้องรีบอ่านเลยนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะอ่าโอเค ระหว่างนี้ เมื่อกี้เรากำลังคุยเรื่องอะไรกันนะทุกคนแล้วไลฟ์มันหยุดไปนะอันนี้ก็เป็นภาคต่อจากเมื่อกี้แล้วกันนะหัวข้อในวันนี้นะอ๋อจอมันอยู่ไหนแล้วจอ <laughs> รวนเลยทุกคน นี่ทุกคนจะ get อยู่แล้วจะจบอยู่แล้วนะทุกคนแขนขาอ่อนแรงสัญญาณอันตรายต้องรู้ก่อนสาย อ่ะเพื่อไม่กัดระหว่างนี้ผมก็จะไปเรื่อยๆกันนะฮะเรื่อยๆนะฮะผ่าหมอแล้วก็แบบสองกล้องสองเดือนแล้วยังชาชาปกติไหมครับเออ ขอขอให้คุณอ่าคุณบินไปถามหมอที่ผ่าดีกว่าครับ <laughs> หมอตอบไม่เหมาะสมไม่ดี <laughs> ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคำถามนี้นะฮะอ่ะมา คีย์ฮะมาดูฮะ วันนี้คลิปเนี้ยเมื่อกี้ไลฟ์มันมันมันหายไปเนาะขออนุญาตสตาร์ทใหม่แบบสั้นๆแล้วกันว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงไหน ผมบอกว่าแขนขาอะไรสัญญาณตนุอะไรที่คุณต้องรู้คือเรื่องของ stroke ถูกไหมเรื่องของ stroke อันนี้สำคัญมากๆ stroke มีอะไรบ้างไปเร็วๆนะทุกคน อ่ะที่ทีมงานมาด้วยนะอ่ะนะฮะ stroke มีอะไรบ้างเส้นเลือดทำไมฮะทุกคนนี่ ischemic คือตีบ hemorrhagic คือแตก transient คือแบบเหมือนแบบอ่าแบบขาดเลือดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เลือดกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออารมณ์เหมือนแบบดีขึ้นแล้วก็เป็นอีกดีขึ้นแล้วก็เป็นอีกอย่างเงี้ยเป็นแบบแป๊บเดียวสั้นๆนะฮะ คุณลองคุณลองสังเกตนะฮะพอเส้นเลือดมันไปเลี้ยงสมองของคุณมันไม่ได้ มันก็จะมีว่าแขนแล้วก็ขาอ่อนแรงเพราะสมองนั้นหน้าที่ในการควบคุมถูกปะถูกปะ แตกออกมาเลือดก็ไปเลี้ยงสมองไม่พอถูกไหมมันอยู่นอกสมองก็มีปัญหาอะไร เลือดเอามีปัญหาอ่อนแรงมา หรืออันนี้เลือดออกไปน้อยเลือดขึ้นไปน้อยก็มีปัญหาเรื่องอ่อนแรงได้ อันนี้เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วสำคัญมากๆ แต่ key ที่หมอซันจะเล่าคือคนไข้คนนี้มีปัญหาอ๋อแล้วก็ผมบอกว่าวิธีการสังเกตอาการง่ายๆคือจะใช้คำว่า fast fast คือ F คือ face dropping คือปากเบี้ยว น้ำลายหก น้ำลายตก arm A คือ arm arm นั้นผมรวมทั้งแขนและขาแล้วก็มีปัญหาเรื่องการอ่อนแรงคือ weakness นะครับทุกคน speech ก็คือการพูดนะจะแบบพูดไม่ค่อยชัดนะพูดแบบพูดอ่าลิ้นติดอ่าแอะแอะอย่างเงี้ยมันพูดแล้วลิ้น control ลิ้นไม่ได้นะครับ time to call นี่คือให้รีบโทรหาโรงพยาบาลนะอ่ะใครฟังถึงตรงนี้บ้างเอาเมื่อกี้บอกผมหน่อยว่าฟังถึงตรงนี้ <laughs> นะฟังถึงตรงนี้นะแล้วผมก็บอกว่ามีคนไข้คนหนึ่งของหมอซันนะครับ มารักษาตอนแรกอ่ะก็คือก็ไปกินยา คนไข้คนนี้ก็ทำตามหลักของผมมาแหละ ก็คือไปกินยาครบถูกถึง ปรากฏว่ามันไม่ดีขึ้นถูกป่ะซื้อ Doctor Sun four in one ไปเพราะเป็นคอเสื่อมเติมน้ำในหมอนมันก็ make sense ถูกป่ะพอไปหาคุณหมอหมอเอ็กซเรย์เอ่อเอ็กซเรย์ก็บอกว่าเป็นลักษณะของกระดูกคอเสื่อมแต่กระดูกสองหลังเสื่อมร่วมด้วย มันก็ make sense กันทุกคน ทันไหมทุกคนทันอยู่เนาะแล้วเมื่อกี้เราจบตรงไหน เราจบคำว่า แต่คนไข้ไม่โอเค ก็เลยมาหาผมจะไม่ให้ผมฝังเข็มให้ อ่า แล้วมาด้วยรู้สึกว่าไม่โอเค แบบทำไมยาหมอกินไม่เห็นดีผมว่าถ้ามันถ้ามันเป็นโรคตามที่หมอซันสอนอ่ะ มันก็ต้องดีขึ้น แต่เคสนี้มันกลับไม่ดีขึ้นพอมันกลับไม่ดีขึ้นคำถามเกิดจากอะไร ยาไม่ครบไม่ถึงไม่ถึงหรอหรือว่ายาไม่ถึง ผมดูจากอาการไม่ใช่ เพราะอะไรผมไปเจออันนี้ไงฮะทุกคนครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกทุกคนไป ผมไปเจออันนี้ ไปเจอคำว่า speech difficulty พูดลำบาก พูดยาก พูดแบบ เนี่ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากๆ ไม่ใช่เอะอะคอเสื่อมให้เอะอะหลังเสื่อม และคำถามทำไมถึงมันมีพวกหลังเสื่อมมาคอเสื่อมแล้วทำไมเอ็กซเรย์ถึงเห็น ฟังให้ดีนะ อายุมากเกิดภาวะหมอนรองกระดูกคอเสื่อมและหลังเสื่อมได้ เพราะสาเหตุนี้อ่ะมาดู อันนี้คือจะพูดให้ทีมงานจัดนะอ่ะมาดูดูนะ เกิดจากอะไรอ่ะดูนะครับ เมื่อไหร่ที่เราอายุมากขึ้น อะไรเกิดขึ้นครับ มันมีภาวะ degenerative คือมีภาวะเสื่อมของหมอนได้ธรรมชาติอยู่แล้ว ไอ้หมอนของคุณเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นอ่ะมันเสื่อมได้อยู่ละอันนี้เรื่องปกติเลยเป็นเรื่องปกติเลยหมอนของคุณเนี่ยมันเสื่อมได้อยู่แล้วนะแล้วยิ่งคุณใช้หลังเยอะใช้คอเยอะมันก็ยิ่งเสื่อมง่ายเห็นไหมอายุมากกว่าหกสิบปี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ็กซเอ็กซเรย์ยังไงก็ต้องเสื่อม ผมบอกเลยเอ็กซเรย์ยังไงก็ต้องเสื่อม ยังไงหมอนก็ต้องเล็กลง คุณ get ที่ผมสื่อไหม เพราะมันมีแบบนี้ แต่ปัญหามันไม่ได้อธิบายโรคนี้ หมอซันบอกว่าอะไร คนที่เป็นคอเสื่อมจะมีปัญหาเรื่องการพูดไหม มันเป็นไปไม่ได้ คอเสื่อมจะยุ่งอะไรการพูด เพราะเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการพูดมันอยู่บนสมอง เข้าใจที่ผมสื่อไหมเส้นประสาทที่เกิดขึ้นอยู่บนสมองผมก็เลยถามว่าทำไมคุณยายพูดจาแบบนี้อยู่แล้วหรอ ก็ไม่รู้แหละตั้งแต่เริ่มปวดก็พูดไม่ค่อยชัดแล้วล่ะ อ่ะผมก็รู้สึกว่าไม่ตรงไปตรงมาแล้วเคสเนี้ย คนไข้ยืนยันญาติเรียนว่าขอให้หมอฝังเข็มให้ผมว่าฝังเข็มอาจจะไม่ช่วยนะเพราะผมรู้สึกหมอที่เคสนี้ไม่น่าใช่แล้วจากหมอซันฝังเข็มไปก็ถูกต้องนะฮะคนโอ้โหรู้สึกดีขึ้นรู้สึกเบาขึ้นแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่อ่ะมันมันมันไม่ใช่อ่ะผมก็ไล่คนไข้ไป ซี ที ไป เอ็ม ไอ สมอง เฉลยคืออะไรรู้ไหมครับ เฉลยคืออะไรรู้ไหมครับ คนไข้มีปัญหาเนื้องอกในสมอง รีบผ่าตัดด่วน เห็นไหม เก็ตหรือยัง คุณจำปีถามว่ากระดูกคอเสื่อมไหมปวดหัวไหมคะทำให้เกิดปวดหัวได้ครับเดี๋ยวผมอธิบายฟังคุณจำปี คุณเก็ตปะ คุณเก็ตปะ นี่เตือนแล้วนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ เนื้องอกในสมองเป็นของหมอซันไหมไม่ใช่ผมไม่ได้รักษาโรคนี้เป็นหลัก คุณเก็ตไหมแต่ผมรู้ว่ามันต้องมีปัญหาอะไรบนหัวแหละแต่ผมไม่รู้มันคืออะไร ถูกป่ะ อ่าตอนแรกผมก็คิดไปว่าอาจจะเป็นภาวะอ่าเป็นสมัครอันนี้มันจะมีภาวะหนึ่งเรียกว่าเส้นเลือด อ่าเส้นเลือดนี่นี่อ่าเส้นเลือดสมองอ่าเลือดออกในสมองแต่ออกแบบช้าๆมันก็มีเหมือนกันโรคเนี้ยตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นโรคนี้ด้วยซ้ำแต่ประเด็นของให้ไม่ได้เป็นความดัน ปรากฏว่าไปเจอก้อนเนื้องอกในสมองคุณหมอต้องผ่าตัด พอต้องผ่าตัดก็เลยล่าสุดญาติก็เลยทักมาตอบว่าขอบคุณหมอซันมากที่วันนั้นไล่ไป ซี ที เอ็ม ไอ สมอง ไม่อย่างนั้นไม่ทันนะทุกคน ยัง การที่คุณไม่รู้ มันน่ากลัวมาก แล้วถ้ามันรู้ช้าคิดว่าคุณยายจะรอดไหม ผมบอกเลยไม่น่ารอด ถ้าปล่อยไว้นานๆแล้วมัวแต่ไป ไปกินยาแก้ปวดเส้นประสาทมัวแต่ไปกินยาพาราแก้ปวดมัวแต่ไปกินยาแก้ปวดมันไม่ช่วยไงก็มันคนละโรคเข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกลับมาที่โรคคุณว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ ก่อนที่จะรักษา ถ้าหมอคนแรกบอกเป็นโรค A แล้วคุณรักษาแล้วคุณกะว่า full option แล้วมันไม่หาย อ่ะคุณลองมาหาหมอ B หมอ B ยังเป็นโรคเดิมถ้ารักษาหมอ B แล้วอ่ะผมหมอฟันจ่ายยาครบถูกถึงแล้วอ่ะมันก็มันจ่ายยาไปแล้วอ่ะมันก็ต้องดีขึ้นบ้างอ่ะทำไมคุณยายไม่ดีขึ้นอ่ะ เก็ตปะเพราะมันไม่ตรงโรคไง เคลียร์ไหมพี่คุณ แชร์ฮะยังไงก็ต้องแชร์ ช่วยกันฮะ คนจะได้เข้าใจเรื่องนี้คนยังไม่เข้าใจเรื่องนี้มากอ่ะ มาดูคำถามที่เมื่อกี้ พี่จำปีถามมา นี่ warning sign cervical spondylosis นี่วันนี้มีภาพสวยนะทุกคนกดหัวใจรวยภาพหมอซันนิดนึงฮะกดหัวใจรวยภาพหมอซันนิดนึงฮะถ้ามีการเวียนหัวบ้านหมุนทานยามาสามเดือนแล้วไม่หายขาดแนะนำตัวไหนครับ แนะนำไปกลับไปเลยครับว่าเวียนหัวบ้านหมุนคุณแนนเกิดจากโรคอะไร กลับไปอันนี้ก่อน เวียนหัวบ้านหมุนนะผมไลฟ์นั้นประมาณชั่วโมงครึ่ง ไปดูได้ จะอธิบายทุกโรคกับเวียนหัวบ้านหมุน เวียนหัวบ้านหมุนอาจจะไม่ใช่โรคของอ่าเกลือแร่ต่ำอาจจะไม่ใช่โรคของอ่าน้ำในหูไม่เท่ากันอาจจะไม่ใช่โรคของอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นจากน้ำตาลต่ำก็เวียนหัวบ้านหมุนได้ อันนี้กลับไปเลยครับอย่าเพิ่งมาถามว่าทานยาตัวไหนกลับไปก่อนว่าเป็นโรคอะไร เวลารักษาทุกคนครับหมอซันสอนตลอด คุณต้องรักษาให้ถูกโรค เวลารักษาเราไม่ได้รักษาอาการ เรารักษาโรค ฟังอีกครั้งนะโอ้คมมาก เวลารักษาเราไม่ได้รักษาอาการ เรารักษาโรค ถ้าคุณรักษาโรคถูกจุด ยังไงอาการคุณก็หาย ถ้าคุณรักษาอาการมันจะได้แค่ชั่วคราว เคลียร์ เคลียร์นะ อ่ะคุณช่วยสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับคุณดุษฎีนะฮะอ่ะอ่ะมาดูครับ อะไรเหรอ อ่ะกระดูกคอเสื่อมมาดู นี่ฮะ cervical มีปัญหาเรื่องการปวดคอ อ่า ถูกไหมนี่ฮะ weakness and neck เห็นไหมตรงไหมตรงไหม weakness in your arm and leg เหมือนคุณยายไหมเฮ้ย มีด้วยอ่ะ ถามคุณยายปวดคอไหมก็ก็มีปวดอ่ะอันนั้นมันมันก็ใกล้อ่ะมันก็ได้อยู่นะอ่านะนี่ไงปวดหัว บางคนมีปัญหาเรื่องคอแข็ง หมุนคอลำบาก อ่า Giddy movement คือนี่ไงขยับแล้วมันหมุนได้ไหมเรื่องมันจะไม่ถึงกับบ้านหมุนมันจะเป็นของการเวียนหัว อันนี้จะเป็น feel เหมือนเวียนหัว อันนี้เมื่อกี้คุณแนนถาม get ป่ะเป็นคอเสื่อมหรือเปล่า get ป่ะ get ป่ะอ่า trouble keeping your balance คือเดินแล้วเหมือนแบบ balance ทรงตัวไม่ดี ก็เป็นเหตุทำให้เกิดกระดูกคอเสื่อมได้เหมือนกัน get ที่ผมสื่อไหม อธิบายนิดหนึ่งทำไม headache ทำไมเวียนหัวถึงมีปัญหาเรื่องเกิดจากกระดูกคอเสื่อมได้ กลับมาฮะ ตรงนี้มันจะมีเส้นเลือดที่วิ่งไปเลี้ยงสมอง ถ้ามันกระดูกคอเสื่อมไอ้กระดูกคอเสื่อมตรงเนี้ย มันจะทำให้เลือดที่มันวิ่งสมองมันมันยากลงยิ่งคุณมีกระดูกงอกเสื่อมเยอะหมอเรากระดูกปิ้นทับเยอะเลือดมันจะวิ่งไปหัวยากขึ้น คุณก็เลยมีการปวดหัวได้ เวียนหัวได้ เคลียร์ เคลียร์ไหมสวัสดีครับคุณโอสวัสดีครับโอ้ขายของดีมากเลยนะดีใจด้วยนะ อ่า get นะ คุณก็จะบอกว่าเข่าซ้ายไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมอาการเริ่มต้น หายไวครับไปกิน Doctor Sun four in one ฮะจบฮะอันนี้ไม่มีอะไรถ้าเข่าเสื่อมจริงๆนะ เคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นไลฟ์นี้สิ่งที่หมอซันปรารถนาอย่างเดียวเลย อย่าเพิ่งสั่งยาหมอซัน <laughs> อย่าเพิ่งกิน Doctor Sun four in one กลับมาก่อนเป็นโรคอะไร กลับมาก่อนวันนี้เป็นโรคอะไร ถ้าคุณเป็น อ่าถ้าคุณแบบเขาเรียกอะไรมาผิดโรคมันยังไงก็ไม่หายหรอก โอเคเปล่าตอนจบใครจะไปรู้คุณยายเป็นเนื้องอกในสมองอ่ะ ผมก็ยังไม่รู้ด้วย ผมรู้แค่มันเป็นปัญหาในหัว เพราะผมไปเจออันนึงคือเขาพูดไม่ชัดอ่ะเพราะที่มันต้องซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียด ไอเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ เราใช้ดูในการประกอบ แต่ถ้าคุณไปดูในอายุเยอะ อายุเยอะคุณไปเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ มันเสื่อมหมดละเอาจริงๆมันมันเสื่อมโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เคลียร์ไหมทุกคน เคลียร์ไหมทุกคน ใครชอบไลน์นี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อย มันจะไปประกอบกับละไลน์อื่นไลน์ข้างหน้ายังไงเดี๋ยวมันหลุดไปเมื่อกี้อ่าใครชอบไลน์นี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยนะพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อย โอเคไหมโอเค คุณอ่าอดาวถามว่า อ่าปวดหลังเท้าอ่าปวดหลังอ่าปวดหลังเท้าใช่ไหมหลังเท้าเหรอ หลังเท้าหรือหลังร้าวลงขานะหรือหลังร้าวลงเท้างง ปวดหลังเท้าลงขา น่าจะเป็น ผมอ่านแล้วผมงงไม่แน่ใจนะคุณเนาะ เอาไปกินยาก่อนก็ได้ถ้าเป็นเป็นร้าวลงขานะแล้วเป็นหลังเท้าไปกินแค่ยาแก้ปวดก็น่าจะหาย เออผมไม่แน่ใจไม่เข้าใจคำถามเหมือนกันอ่ะต่อนะ ใช่ค่ะตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองเป็นไหล่ติดปวดหัวไหล่ดูแลหัวไหล่จุดสองเดือนไม่ตรงกับจุดสุดท้าย เอ็ม ไอ เป็นกระดูกคอเสื่อมอ้าวไมค์คน ขอบคุณมากครับคุณอุนะน่ารักมากเห็นเปล่า กลับมาทุกคน รักษาไม่หายมีสองอย่างรักษาผิดจุดกับรักษาผิดโรคผิดจุดคืออะไรคือการรักษาคุณไม่ได้แมทไม่ได้ถูกต้อง กับอันที่สองคือผิดโรคเห็นไหมคุณอุ๊มายืนยัน นึกว่าเป็นไหล่ติดเปล่าเป็นคอเสื่อมเอาวันนี้คุณแยกได้ว่าคอเสื่อมหรือไหล่ติดอะ อะไรมาก่อนอะไรเป็นไก่อะไรเป็นไข่ เกณฑ์ที่หมอฟันเฟือไหม จำไว้เรารักษาโรคไม่ใช่รักษาอาการ เคลียร์อ่านะฮะ ไปหาหมอบอกว่าบ่าตึงให้ปวดหัวเป็นไปได้ครับอ่าดีมากโอเคคุณลาบดีมากคุณดีมากเจนดีดีมากๆโอเค นะครับเพราะฉะนั้นไลน์นี้อ่ะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันจริงๆไลน์มาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วกันเนาะหวังว่าทุกคนคงได้รับเป็นประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับกลับมาก่อนวันนี้คุณเป็นโรคอะไร เป็นโรคอะไรกันนะฮะเป็นโรคอะไร <laughs> ถ้าคุณเป็นอันนี้นะเป็นอันนี้นะ นี่นะ stroke เนี่ยไม่ต้องมาหาหมอซันนะไปไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลเลยอันนี้ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะยกเว้นว่าโอเคถ้าคุณ stroke แล้วในช่วงของเลยสี่สิบแปดชั่วโมงมาละไอตอนนี้ฝังเข็มมาตอบโจทย์ละ get ปะแต่ในช็อตแรกไม่ใช่ตอนแรกมันต้องเติมน้ำเอาเลือดคุณลองนึกภาพ stroke คือเลือดมันเส้นเลือดสมองมันตีบใช่ไหมมัน flow ขึ้นไปไม่ได้คุณก็ต้องเติมน้ำคุณหมอจะต้องให้น้ำเกลือ แล้วก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดคุณ get ปะ เออแต่ถ้าสมมติคุณจะมาฝังเข็มมันเป็นตอนหลังซึ่งตอนนี้องค์การอนามัยองค์การอนามัยรับรองแล้วว่าฝังเข็มมันช่วยเรื่องของ stroke ได้ในการช่วงของฟื้นฟู stage หลัง get ปะแต่ถ้าคุณเป็นคอเสื่อมโอเคยากับฝังเข็มมันช่วยใน stage แรกคุณต้องลดกระบวนการอักเสบก่อนแล้วหลังจากนั้นกิน Doctor Sun four in one โอเคไหมอ่าสวัสดีครับหมอสุดหล่อขอบคุณมากครับ อ่าโอเค ต่อนะฮะเคลียร์เพราะฉะนั้นไลน์นี้ฝากกันไว้เท่านี้ใครชอบพิมพ์บดีมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันด้วยแล้วกันแล้วใครมีคำถามอะไรทักไปถามได้ที่ D R S U N อ่าโอเคเนาะปวดร้าวลงขาคุณหมอโอเคงั้นไปกินยาครบถูกถึงครับคุณอดาครับพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มไขมันแล้วก็ยาแก้ปวดไม่ฝาดพอเริ่มดีขึ้นแล้วค่อยมาเติมน้ำในหมอนด้วย Doctor Sun four in one โอเค อ่ะตอบคำถามของเราแล้วนะจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เหมือนไลฟ์สองรอบไลฟ์สามรอบ <laughs> ก็ตรงไหนนะก็ตรงนี้
ตอบสักทีไหม เอ่อ